อันนี้ลูกค้ามาจากภาคใต้นะครับ มาแก้กระบะก็คือมาเพิ่มเสาหน้าสูตรอู่สาโรจน์นะครับ อันนี้เป็นตัว ยู ที่เขาใส่มานะครับ ก็คือหน้าสี่เลยนะครับ ที่เขาใส่มาตามที่เห็นเลยนะครับ ก็คือท้ายจะหลุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขั้นตอนที่ผมเจียเสาออก ลูกค้าบอกว่า เขาเสียเงินแล้วนะครับ เขาก็อยากให้เอาเหล็กเขาเนี่ยมาทำเป็นเป็นตัว L นะครับ ก็เลยต้องเอาของเขาเนี่ยมาทำเป็นตัว L นะครับ ก็คือหน้าสีตัว L เลย อันนี้คือผมต้อง ตัดออกหมดนะครับ เพื่อจะมาดีด ให้มันเข้าสเปคเดิมของตัวกระบะก่อน เพราะว่าคันนี้ค่อนข้างช้ำนะครับ หนักมากเลยคันนี้ เพราะว่าผมจะต้องเอาของเก่าเขาออกหมดเลย พอพอเราออกหมดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่ก็คือของเก่าติดรถที่เขาใส่มานะครับ เจ้าของเนี่ยบอกให้เลาะเอาหมดเลย แล้วก็เอาด้านบนเนี่ยเอาสูตรอู่สาโรจน์เลยนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังดีดคานหลังนะครับ เพราะว่ามันเพี้ยน ไอ้เม็ดอาร์คตรงนี้มันไปซ้ายนะครับ เราต้องเอาให้เข้าที่ก่อน ไม่งั้นเวลาเรา ใส่เสาใส่อะไรถ้าเกิดเราไปเชื่อมเลยมันแก้ไขไม่ได้ พอเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหมือนตูดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ที่จริงเนี่ย revo เนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องของคานท้ายอยู่แล้วนะครับ ยิ่งไปเย็บอย่างเงี้ยเนี่ยเสียเลยทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมจะตัดน็อตออกนะ ตัดน็อตออกเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ารอยแตกเนี้ยเป็นหลุมเลย เนี่ยปกติเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ยังได้เลย พอไปใส่หลังมันแข็งแรงปุ๊บเนี่ยมันมันแข็งแรงเพราะไอ้ฉากที่ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแพ้ไง แล้วดูไอ้เนี่ย มุมไฟท้ายเนี่ย ด้านขวาเนี่ยเห็นไหมเป็นรูเลย มันแผ่นมันหายไปนะครับ ข้างนี้คือรุดออกไปจากตำแหน่งเลย แล้วก็ที่เขาใส่มาเห็นไหม อันเนี้ยมันเป็น ไฟท้ายนะครับ ไฟฝาท้ายอะครับ เนี่ย มันใส่ไม่ได้ พอมันใส่ใส่เหล็กนี้ไปปุ๊บมันสายอยู่เงี้ยมันเลยต้องตัดสายออกเพื่อที่จะเอาสาย ฝาท้ายออกนะครับ คือสายตรงไฟท้ายตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ ไฟฝาท้าย ด้านด้านด้านซ้ายนี่ก็ฉีกเหมือนกัน อันนี้ผมแต้มตำแหน่งตัวปีกแผ่นท้ายเฉย ที่จริงเนี่ย ไม่ใส่ตรงนี้ยังจะดีกว่าพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บไอ้น็อตตัวที่ไปใส่ฉากรางอยู่อ่ะมันไป บี้เอาพื้นท้ายนะครับ แตกหมดเลยนะครับนี่ เนี่ยทั้งสองข้างเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่าง เนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะไอเนี่ยมันเป็นขายึด กันในกระเพื่อมนะครับ ไอเปลือกข้างกระเพื่อมที่จริงมันเป็นน็อตตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีน็อตสิบสองสองตัวอยู่อย่างนี้ แต่เขาไปเชื่อมไงที่จริงไอ้น็อตเบอร์สิบสองตัวเนี้ยมันไปยึดปีกคานด้านบนเป็นเป็นตัวยึดคานด้านบนเห็นไหมพอไปเอาออกเสร็จปุ๊บ ความแข็งแรงไอ้ตัวที่มันยึดเนี่ยมันแพ้ทีนี้มันเอาหัวนี่ขาดเลย ปกติไม่ได้เชื่อมน็อตปกติไม่ได้เชื่อมแต้มแบบนี้นะมันเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ขาดเลย เนี่ยขาล่างก็ขาด ที่จริงเป็นน็อตขันเพื่อแก้ไขถอดขาถอดอะไรเวลาเสียหายนะครับ ถ้าแต้มนี้ก็เสียเลยนะครับ นี่เห็นไหมขาดไปเลยมันจะมีอีกแผ่นหนึ่งเป็นแบบนี้ เพื่อยึดไอ้ให้แข็งแรงเห็นไหมมันหายไปครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นน็อตยึดเบอร์สิบสองเห็นไหมครับ ไปยึดเพื่อเปลือกกับไอ้เนี้ยเพื่อแก้ไขขาพอเราดึงเข้าเห็นไหม มันดึงเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า น็อตเบอร์สิบสองเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นน็อตเพื่อซ่อมแก้ไขบำรุงแต่ว่าเขาไปเชื่อมติด นี่ คือความคิดเนี่ยว่าจะใส่ไอ้คานหลังเนี่ยให้มันแข็งแรงนะครับแต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เลยครับมันพาคานท้ายเสียไปด้วย ที่จริงมันอยู่ด้านบนก็คือดามด้านบนไม่แข็งแรงนะครับ พอดามด้านบนไม่แข็งแรงปุ๊บไปใส่ไอ้ตัวคานล่างเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ ผมก็ต้องดีดหาตำแหน่ง ให้เข้าที่เดิมก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ยังยังเชื่อมไม่ได้แล้วก็จะตั้งร่องตั้งจอฝาท้ายครับ ขึ้นเสาหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือคานชุดหน้าเนี่ยแล้วก็ใส่เสาหน้าเรียบร้อยแต่คราวนี้มันจะมายากตรงข้างหลัง ทำไมถึงบอกว่ายากตรงข้างหลังใช่ไหม ผมใช้เหล็กพาดเนี่ยเพื่อที่จะดึงมันขึ้นมันเพี้ยนหมดเลยตั้งแต่ด้านหลังอันนี้คือผมดึงเบ้าไฟข้าง ขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเชื่อมพื้นเล็กๆน้อยๆและคราวนี้ ให้เรามาดูด้านหลังนะครับที่ผมเชื่อมแต้มไว้เนี่ยก็คือเสาเบ้าไฟดูดูถ้าดูจากข้างล่างเนี่ยจะจะหนักมากใช่ไหมครับไม่ตรงตำแหน่งสักอย่างเลยแล้วก็แผลก็ห่าง ข้างนี้มันทำง่ายเพราะว่าไอ้ตัวแผ่นเนี้ย แผ่นไอ้แผ่นตัวเนี้ยซับเนี่ยมันหาย แต่พอมาดูข้างนี้ ดูครับเนี่ยอ้าออกจากกันไปคนละที่เลย ดู เป็นรูเลยนะครับไม่ตรงตำแหน่งเม็ดอาร์คสักอันเลยแล้วก็ ไอเสาหลังที่เขาใส่เนี่ยมันขวางไอตัว ซับด้านในที่ผมจะแต่งเบ้าไฟนะครับแล้วมันมายากตรงนี้ไอเขาเล่นเชื่อมแหวก ป้ายทะเบียนแล้วก็ยัดเหล็กเข้าไปเนี่ยครับ แล้วมันก็แต่งยากเพราะว่าไอตัวตามพื้นเนี่ยไอเหล็กตัวนี้มันบางผมว่าต้องเอาออกนะครับแล้วก็เชื่อมรวมไปถึงตะเข็บตามรูนี่เห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทำนะครับต้องหนีบแล้วก็ไล่เชื่อมก่อน แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยไล่เชื่อมให้หมดแล้ว นี่ครับไล่เชื่อมให้หมดแล้ว แล้วก็จะเป็นเสาแล้วก็คานชุดหน้าเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยมันจะต้องมาระวัง สีด้านนอกเวลาเราเชื่อมนะครับ ตอนนี้คือเร่งให้สุดๆแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมตามตำแหน่งเนี่ยเสร็จหมดแล้วด้านหน้าเนี่ยก็คือจะใส่เสาแล้วจะเห็นตะขอโซ่ผมดึงเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเพี้ยน เพราะว่าจะเอาให้เข้าตำแหน่งเดิมที่สุดนะครับ ไม่อยากให้มันเพี้ยนนะครับใช้เวลานิดนึง เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ของดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเสร็จนี้ก็ ขึ้นเสาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าจะติดอะไรแล้วเพราะว่าเนี่ยก็ต้องมาแก้ขานี่ให้อีกเพราะว่า เขาเล่นเชื่อมติดเลยนะครับเนี่ย ที่จริงมันเป็นน็อตนะครับขันน็อตแก้ไขเพื่อซ่อมบำรุงแต่ว่าเขาเล่นเชื่อมติดเลยแล้วก็ขาด้านล่างตรงที่มันหักเนี่ยนะครับ เร่งให้อยู่นะครับเดี๋ยว จะ เหลือเชื่อมเสาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วข้างหน้าผมก็เชื่อมเสร็จแล้วแต่ว่า เร่งให้ลูกค้าอยู่นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับได้ของดีแน่นอนครับ คันนี้ทำค่อนข้างเยอะนะครับจะมีดามกระบะด้านบนแล้วก็เชื่อมเก็บรอยแตกขึ้นเสาหน้าสูตรอู่สาโรจน์นะครับรวมไม่ถึงฝาท้ายฝาท้ายเนี่ยลูกค้าให้ให้แปลงให้นะครับอันที่เราจะแปลงก็คือ จะใส่บานพับตรงกลางนะครับลูกค้าขอมาแต่ว่าไม่มีเวลาทำให้ถ้าเป็นคันก่อนเนี่ย คือลูกค้าขอมาหลายคนแล้วนะครับก็คือให้ใส่บานพับตรงกลางอย่างน้อยมันช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ แต่ว่าคันนี้มีเวลาทำให้แล้วนะครับจัดไปครับ เนี่ยดูครับรอยแตกเยอะมาก หนีเพี้ยนไปคนละคนละทางเลย อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องมา ต้องมาตั้งจอฝาท้ายอีกนะครับยังไม่เสร็จ อันนี้กำลังจะใส่ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวแปลงเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จนะครับ